สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ Kruchok Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ใครคือนายกคนที่ 33 โหรภิญโญ ผ่านดวงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี อนุทิน เท่ง มาร์ค สุภจี ใครจะเข้าวิน เป็นการวิเคราะห์ดวงชะตาการเมืองไทย ในปี 2569 โดยโหรภิญโญพงษ์เจริญ ซึ่งสรุปประเด็นสำคัญ ได้ดังต่อไปนี้ ภาพรวมสถานการณ์บ้านเมืองปี 2569 ความวุ่นวายและการเปลี่ยนแปลง โหรภิญโญทำนายว่า ดวงเมืองจะมีความวุ่นวายจากการเคลื่อนย้ายของดาวพฤหัสบดี และดาวอังคารที่ทำมุมเล็งกัน ทำให้เกิดการเผชิญหน้าและการต่อรองอย่างหนัก ความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะไทยกับกัมพูชา จะมีการดึงและดันกันอย่างรุนแรง อาจถึงขั้นต้องเลือกข้าง เพื่อรักษาดุลอำนาจ ดวงชะตาบุคคลสำคัญและการเมือง สมเด็จฮุนเซนดวงชะตาระบุว่าเป็นดวงกากบาท ที่ต้องต่อสู้มาตลอดชีวิต แต่ใกล้จะถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในอีก 1-2 ปีข้างหน้า โดยอาจจะต้องมีการลี้ภัย หรือสิ้นสุดอำนาจในแผ่นดินเขมร คุณอนุทินชาญวีรกูลดวงยังมีโอกาสได้รับโชคใหญ่ หรือตำแหน่งสำคัญในปี 2569 แต่อาจจะไม่ใช่ในฐานะนายกรัฐมนตรีเสมอไป พรรคภูมิใจไทยจะมีบทบาทสำคัญในรัฐบาล แต่อาจส่งตัวแทนคนอื่นขึ้นมาแทน คุณสุภจีสุธรรมพันธ์ ถูกมองว่าเป็นหมากอีกหนึ่งตัวของพรรคภูมิใจไทย ที่ มีดวงชะตาแข็งแกร่ง และสามารถขึ้นมาทดแทนคุณอนุทินได้ หากเกิดสถานการณ์พลิกผัน คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ มีโอกาส ส้มหล่น หรือได้รับตำแหน่งแบบฟุกๆตามเกณฑ์ดวงคู่มิตร แต่ต้องระวังปัญหาทางเทคนิค หรือกฎหมายที่อาจจะทำให้ ทำการใดๆได้ครึ่งเสียครึ่ง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ การกลับมาครั้งนี้มีเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์ หรือโชคใหญ่ ซึ่งอาจจะเป็นตำแหน่งนายกหรือประธานสภา และมีโอกาสที่สีน้ำเงิน ภูมิใจไทยจะจับมือกับสีฟ้าประชาธิปัตย์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดวงชะตายังคงมีบทบาท ในฐานะผู้นำ แต่อาจกลับมาสู้การเมืองได้เฉพาะในสถานการณ์พิเศษเท่านั้น คุณทักษิณชินวัตรดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้น และสงบลงหลังจากปี 2570 เป็นต้นไป แต่อาจจะเน้นการอยู่เบื้องหลังมากกว่าการกลับมาดำรงตำแหน่งเอง สรุปปี 2569 จะเป็นปีแห่งการผลักใบทางการเมือง ที่มีความขัดแย้งควบคู่ไปกับการเจรจา ต่อรองของกลุ่มอำนาจต่างๆผ่านดวงปีม้าไฟ 2569 การเมืองเล่ห์เหลี่ยมกลโกงแหกตาประชาชน เริ่มต้นปี 2569 ท่ามกลางบรรยากาศการเมืองการเลือกตั้ง ผลลัพธ์ที่จะเกิดในอนาคตย่อมส่งผลต่อความเป็นไปของบ้านเมืองและประชาชน หากจะคาดการณ์และเตรียมตัวรับความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้น ย่อมต้องอาศัยศาสตร์แห่งโหร ซึ่งได้รวบรวมคำพยากรณ์บางส่วนของโหรหลายสำนัก มาไว้ในที่แห่งนี้ เริ่มต้นจากภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ คำทำนายดวงเมืองปี 2569 ว่าช่วงที่หนึ่ง ดาวพฤหัสโคจรถอยหลังหยุดนิ่งและเดินหน้าในราศีมิถุนภายใต้เรือนชะตาที่3สหัสชะ เริ่มต้นปีใหม่ วันที่ 1 มกราคม 2569 เวลา 0:00 น.จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 เวลา 21:45 น.จึงโคจรยกเข้าสู่ราศีกรกฎ ในราศีมิถุนเรือนชะตาที่3ของดวงเมือง ปรากฏว่ามีดาวมฤตยูสถิตอยู่ ดาวพฤหัสโคจรทับมฤตยู เมื่อมีการผสมกลมกลืนพลังทั้งสองเข้าด้วยกันแปลความว่า จะมีการนำความรู้มาพลิกแพลงประยุกต์ใช้ไปในทางที่มีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง พลิกแพลงเพื่อแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆของประเทศอย่างแยบยล ดูแล้วคล้ายๆกับการแหกตาประชาชน ตามความหมายของดวงดาวและเดือนชะตาราศี ช่วงที่2ก็คือดาวพฤหัสบดีจรเดินหน้าในราศีกรกฎ ภายใต้เรือนชะตาที่4วงเล็บพันธุ ตั้งแต่วันที่31พฤษภาคม 2569 เวลา 21:45 น.ดาวพฤหัสบดีโคจร เสิร์ชระหว่างวันที่ 17 มิถุนายน 2569 ถึงวันที่ 18 กันยายน 2569 รวม 93 วัน โคจรเดินหน้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งโคจรยกเข้าสู่ราศีสิงห์ ในวันที่ 20 ตุลาคม 2569 เวลา 7:50 น.ดาวพฤหัสบดีโคจรในภพที่ 4 มาตรฐานอุดได้ปฐมเกณฑ์เป็นช่วงเวลาที่ดี เกี่ยวกับการพัฒนาที่อยู่อาศัย อันอุดมสมบูรณ์ซื้อง่ายขายคล่อง จะอำนวยผลประโยชน์อันดีให้กับประชาชน รวมตลอดถึงรัฐบาลด้วย กฎหมายเกี่ยวกับที่ดินสิ่งปลูกสร้างและมรดก สามารถสร้างประโยชน์ให้กับดวงเมืองอย่างมากแม้จะถูกโจมตีกล่าวหา ขายขายขายเช่าเช่าเช่าเปิดช่องทางให้กับต่างชาติเข้ามาซื้อ เช่าและครอบงำพื้นแผ่นดินของประเทศไทย โดยวิธีการสุ่มเสี่ยงในอนาคต โดยมีการตั้งนอมินีเป็นคนไทย สร้างภาระยุ่งยากให้ชนรุ่นหลังต้องรับบาปกรรม แบกภาระแก้ไขก็ตาม ช่วงที่3ดาวพฤหัสบดีโคจรเดินหน้าและถอยหลัง ในราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม 2569 เวลา 7:50 น.จากนั้นก็จะโคจรเดินหน้าเข้าไปในช่วงต้นๆราศีสิงห์เรื่อยๆจนถึงระยะประมาณ 6 องศาเศษ ก็จะโคจรวิกลคติ หยุดนิ่งมนระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2569 รวม 15 วัน จากนั้นก็จะเปลี่ยนวิถีการโคจรเป็นถอยหลังพักตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 31 ธันวาคม โดยโคจรถอยหลังมาอยู่ที่ระยะ 4 องศา 18 ลิบดา ภพที่ 5 มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมชั้นสูง งานสังคมนับตั้งแต่ราชตระกูลและชนชั้นสูงลงมา ประการสำคัญคือในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ ดาวเสาร์ราหูและมฤตยู ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นดาวบาปเคราะห์ทำมุมสัมพันธ์ร้ายกับดาวพฤหัสบดี ในมุมมองที่สังเกตจากโลก เมื่อดาวพฤหัสบดีโดน กระแสร้ายของบาปเคราะห์ดาวเสาร์ราหูและมฤตยูที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับภพนี้ จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เศร้าสลดเกิดขึ้น นำความสูญเสียครั้งสำคัญเกิดขึ้นกับวงการในระดับสูงตามตำรา การโคจรถอยหลังของดาวพฤหัสบดี แสดงว่าดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาใกล้โลก อยู่ด้านเดียวกับโลกทำให้มีกำลังมากขึ้น ในลักษณะที่วิปริตปกติวิสัย ดังปรากฏในคัมภีร์พระอภิธรรมอัฏฐสารินีที่ว่า พฤหัสบดีมนแพ้สมณพราหมณ์พรหมนา จะเกิดปัญหายุ่งยากขัดข้อง วุ่นวายเกิดความเสียหายในวงศาสนา วงการศึกษามหาวิทยาลัย วิทยาลัย สถาบันการศึกษาต่างๆ วงการแพทย์ การสาธารณสุข และวงการกฎหมาย การยกร่างกฎหมาย การแก้ไขปรับปรุงกฎหมายรัฐธรรมนูญ และกฎหมายสำคัญบางฉบับไร้ผลเป็นต้น ด้านวสุวัฒน์คำหอมกุล หรือโหรวสุ วิเคราะห์ดวงเมืองประเทศไทยปี 2569 ว่า การโคจรของดาวนพเคราะห์ต่างๆ ในปี 2569 ถือว่าดีกว่าปี 2568 เป็นอย่างมาก เพราะมีแค่ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์เท่านั้นที่โคจรผิดปกติ แต่ไม่ได้เป็นการโคจรผิดปกติมากๆ เหมือนปี 2568 อย่างไรก็ตาม ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ถือว่าเป็นดาวตัวแทนของหน่วย งานรัฐและสถาบันศาล รัฐบาล ภาคธุรกิจและประชาชน แปลว่า การเมืองในประเทศยังไม่ปกติ รวมถึงยังมีปัญหาเก่าที่มาจากรัฐบาลยุคก่อนหน้า ที่ส่งผลต่อปัญหาการบริหารงาน และปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนอยู่ ลักษณะการโคจรของดาวในดวงเมืองช่วงปี 2569 นี้ มีการโคจรคล้ายๆกับดวงเมืองช่วงปี 2510 ถึง 2512 การเมืองไทยจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปกองทัพ การก่อตั้งของกลุ่มการเมืองใหม่จากภาคประชาชนและนักศึกษา เหตุการณ์ในภาคใต้เริ่มกลับมาเป็นปัญหา เสถียรภาพของรัฐบาลไม่มั่นคง มีการปรับคณะรัฐมนตรี และการเปลี่ยนนโยบายรายเดือน จนไม่ถึงผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่จะเป็นเหตุกรรมสำคัญทางการเมือง ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ปลายปีมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ หรือมีการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร ถ้าแก้รัฐธรรมนูญสำเร็จ ส่วนด้านสังคมและเศรษฐกิจดวงเมืองปี 2569 ถือว่าไม่ส่งผลเสียเท่ากับการเมือง ส่วนใหญ่จะมีทั้งผลบวกและผลลบ ด้านการลงทุนในปี 2569 ช่วงต้นปีถือว่ามีเข้ามามาก โดยเฉพาะการลงทุนจากต่างประเทศ แต่ปัจจัยพื้นฐานเศรษฐกิจภายในและหนี้สินของภาครัฐ จะทำให้มีปัญหาในด้านการเจริญเติบโต ปี 2569 จึงเป็นปีที่รัฐบาลจะได้แค่ประคองเศรษฐกิจ และประวิงเวลาเรื่องหนี้สาธารณะออกไปเท่านั้น อีกทั้งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน การเจรจาการค้ากับต่างประเทศ ก็ไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง ถ้าเศรษฐกิจจะหลุดพ้นจากปัญหาแล้วดีขึ้นกว่านี้ ก็ต้องมีการเลือกตั้งรัฐบาลชุดใหม่ ขณะที่ภานุวัฒน์ พันธ์วิชาติกูลที่ปรึกษาสถาบันแห่งชาติ และประเทศไทยระบุสภาวะสถานการณ์ในภาพรวมของประเทศไทย ในต้นปีนักษัตริย์มะเมียที่มีธาตุไฟเป็นธาตุควบคุมประจำปี ได้โคจรมาเป็นเจ้าแห่งนักกษัตริย์ ปีที่มีความสมพงษ์กับโดยตรงกับดวงเมือง ที่ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2325 ที่เป็นปีนักษัตริย์ขาน และก็มีธาตุน้ำเป็นธาตุควบคุม ด้านเศรษฐกิจการเงินจากที่เคยมีความยุ่งวุ่นวาย การผันผวนเปลี่ยนแปลงทั้งด้านเศรษฐกิจการเงิน และการเมืองในปี 2568 แต่ทว่าดวงเมืองของประเทศไทย ได้มีการย่างเข้าสู่ปี 2569 ที่เป็นปีนักกษัตริย์มะเมียธาตุไฟ จึงมีส่วนส่งผลให้สถานการณ์โดยทั่วไป 2569 ก็เริ่มจะค่อยๆมีความสงบนิ่งลง และจะค่อยๆมีการก้าวเดินไปสู่ความรุ่งเรืองราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิม เรียกว่าเป็นปีแห่งความคึกคักคึกขนอง เหมือนปีแห่งพลังม้าธาตุไฟ ด้านการเมืองในช่วงปี 2569 จะเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลงหลายด้าน จะมีนักการเมืองรุ่นใหม่ไฟแรง ที่เริ่มเข้าสู่วงจรอำนาจ จะเป็นคนที่มีอิสระทางความคิดมากขึ้นเรื่อยๆ บุคคลเหล่านี้จะมีการเสริมสร้างพลังความมั่นคง แข็งแกร่งทางการเมือง ของคนรุ่นใหม่ให้มีเสถียรภาพมากขึ้น ถ้ามีการรวมตัวไปในทางที่ดีก็แล้วไป แต่ถ้ารวมตัวมุ่งที่จะกอบโกยผลประโยชน์ก็เริ่มมีปัญหาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ